ข่าวบันเทิงดีๆกันก่อนนะครับ กับผมอ้นนะครับใน True Inside News Break ในช่วงนี้ครับ เอาเรามาเริ่มกันที่หนุ่มมาดเซอร์มาดแมนด้วยนะครับ กับหนุ่มเป้เสลอครับที่ได้มาออกมาออกมาบอกแล้วนะครับว่าไม่เคยเบื่อเลยฮะที่จะต้องตอบคำถามเรื่องสาวแพนเค้กครับผม พูดไปหลายครั้งแล้วนะฮะแต่ขอย้ำอีกทีนะครับ กับหนุ่มเซอร์เป้อารักษ์นะครับ ที่ขอยืนยันชัดๆว่าคุณแม่น้องแพนนะครับ สาวแพนแฟนสาวนะครับ ไม่ได้ยุให้ถอยรถตู้มือสองมาไว้คอยรับส่งนะครับ แต่ก็ไม่ปฏิเสธเลย ว่าเคยปรึกษาหารือเรื่องนี้แหละครับ
ขอยืนยันนะครับ มีการปรึกษากันครับแต่ไม่ได้มีการพาไปซื้อรถมือสองหรือรถอะไรทั้งนั้นครับผมก็ฝากด้วยแล้วกันนะครับ บางทีแล้ว ไม่ต้องคิดว่าคนเราบงการกันก็ได้ครับผม ทุกอย่างมัน ไม่จำเป็นต้องเป็นอย่างที่พวกคุณคิดครับผม
ดูจะตอบเสียงแข็งๆไปเสียหน่อยนะฮะ แต่หนุ่มเป้ก็ยืนยันนะครับว่าพร้อมตอบคำถามเรื่องน้องแพนเสมอเลยครับ ไม่ได้รู้สึกรำคาญแต่อย่างใดเลยแหละครับ
ผมตอบหมดปะล่ะ คือพี่ถามพี่ก็ผมก็ตอบพี่ว่าถามเลยครับถามเลยครับ แต่ว่าเวลาพี่ถามเรื่องแบบว่า ความรักอะไรอย่างนี้มันก็เป็นเรื่องของสองฝ่ายครับผมตอบคนเดียวมันก็ดูไม่ดีหรอกครับแต่ว่าถ้าเป็นเรื่องอะไรที่ผมตอบได้ผมก็จะตอบเต็มที่ครับผม เป็นยังไง
เรื่องของน้องแพนหนุ่มเป้พร้อมตอบเสมอแล้วล่ะฮะ ฟังแล้วปลื้มแทนน้องแพนจริงๆเลยแหละครับ ก็เรียกว่าเป็นผู้ชายที่มาดแมนมากๆเลยครับสำหรับพี่เป้เสลอนะฮะเซอร์ไม่พอแมนต่างหากนะครับแล้วมาต่อกันที่บันเทิงต่างประเทศกันดีกว่านะครับ ผมมีไฮไลท์ งานเทศกาลดนตรีนะครับ Reading and Leeds Festival มาฝากกันครับ สร้างความบันเทิงบนเวทีคอนเสิร์ตด้วยโชว์ของศิลปินร็อกระดับแถวหน้าจากทั่วทั้งอังกฤษและอเมริกามานานกว่า สามสิบเก้า ปีแล้วนะฮะ จนกลายเป็นหนึ่งในเทศกาลดนตรีในช่วงปลายซัมเมอร์ที่ประสบความสำเร็จที่สุดในโลกไปแล้วเลยครับสำหรับ Reading and Leeds Festival นะครับ ซึ่งในปีนี้จัดขึ้นในระหว่างวันที่ ยี่สิบหก ถึง ยี่สิบแปด สิงหาคมที่ผ่านมานะครับ ซึ่งก็มีคอเพลงไปร่วมมันกันหน้าเวทีนับแสนคนเลยทีเดียวเลยครับ Reading and Leeds Festival นะครับถือเป็นเทศกาลดนตรีร็อกที่ยิ่งใหญ่ที่สุดสำหรับวงร็อกระดับ หัวแถวเลยนะครับ รวมถึงร็อกเกอร์และร็อกแบนด์หน้าใหม่ที่รอวันแจ้งเกิด โดยในปีนี้นะครับได้วง Plum The Strokes Muse thirty Seconds to Mars และ My Chemical Romance นะครับมาเล่นเป็นวง Headline บน Main Stage ด้วยนะครับ ส่วนเลียม กาลาเกอร์นะครับกับร็อกแบนด์วงใหม่อย่าง Beady Eyes นะครับมาสร้างสีสันบนเวทีด้วยเลยครับ ความสำเร็จของ festival ในปีนี้นะครับทำให้ทางผู้จัดงานต้องรับมือกับสิ่งที่ไม่คาดคิดหลายอย่าง ไม่ว่าจะเป็นสถานที่จัดที่ดูแคบลงไปถนัดตานะครับ รวมถึงสินค้าอุปโภคบริโภค ที่แทบจะไม่เพียงพอต่อความต้องการ เพราะจำนวนผู้ชมนะฮะที่มาร่วมงานนั้นมากมายมหาศาลจริงๆเลยเลยครับ เรียกว่าเป็นเทศกาล แล้วน่าติดตามและน่าไปชมอย่างยิ่งเลยนะฮะเป็นร็อกเกอร์จริงๆเอาหมดเวลาแล้วนะครับสำหรับผมในช่วงนี้ไปพักชมสิ่งดีๆกันต่อเลยนะครับรายการดีๆต่อไปสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ